สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอนำสูตรน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่มาฝากทุกๆท่าน เอาไว้ทำดื่มกันให้ชื่นใจค่ะ สามารถสร้างอาชีพได้เลยนะคะ วันนี้ก็มีเคล็ดลับทำให้น้ำมะนาวโห่หอมหวานสีสวยและอร่อยมาฝากด้วยค่ะ แม่ชมจะใช้มะนาวโห่ที่แก่จัดมาทำค่ะ น้ำเขาจะได้ออกมาสีสวย หลังจากที่เราเก็บมะนาวโห่มาแล้ว แม่ชมก็จะนำมาแช่น้ำเกลือไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ อันนี้แม่ชมแช่น้ำเกลือไว้แล้วนะคะ แล้วก็เวลาก็ครบแล้วค่ะ เราก็จะนำไปล้างน้ำเปล่ากันค่ะ นำมะนาวโห่ที่เราได้แช่น้ำเกลือไว้แล้ว มาล้างทำความสะอาดค่ะ หลังจากล้างน้ำเปล่าเสร็จ แม่ชมจะนำมะม่วงหาวมะนาวโห่ไปบีบแทนการผ่าค่ะ สูตรของแม่ชมไม่ต้องผ่ามะนาวโห่ค่ะ เพราะว่าแม่ชมได้ใช้มะนาวโห่ผลแก่จัด ผลสุกมาทำค่ะ ก็จะบีบเขาคั้นเขาแบบนี้ค่ะ ก็จะคั้นได้ง่ายมาก คั้นไปเรื่อยๆค่ะ เคล็ดลับของแม่ชมนะคะ แม่ชมใช้ผลสุก น้ำจะสีแดงสด เข้มอุดมไปด้วยสารแอนโทไซยานิน สารสีม่วงแดง ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ และการบีบคั้นลูกมะนาวโห่แบบนี้ เป็นการลดขั้นตอนในการทำด้วยค่ะ หลังจากที่เราบีบคั้นเสร็จแล้ว เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ เราจะเติมน้ำเปล่าครั้งละหนึ่งลิตรค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้น้ำเปล่ากับเนื้อมะนาวโห่เข้ากันดีค่ะ จากนั้นเราก็นำมากรองด้วยกระชอน ค่อยๆเทลงไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนกากที่เหลือเขาก็ยังมีน้ำ อ่า อยู่ในเนื้อของมะนาวโห่อยู่นะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปอีกค่ะ รอบที่สองใช้มือช่วยบีบคั้น ให้น้ำในเนื้อของมะนาวโห่ออกมาให้เยอะที่สุดค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไป สามถึงสี่ น้ำค่ะ เราใช้ผลของมะนาวโห่ทั้งหมด สอง กิโลค่ะ และคั้นเอาน้ำมะนาวโห่ทั้งหมด ห้า รอบค่ะ น้ำเขายังมีเยอะอยู่ค่ะทุกคน ได้น้ำมะนาวโห่เรียบร้อยค่ะ ทั้งหมด ห้า ลิตรค่ะ เราจะทำแจกเพื่อนบ้านเราค่ะวันนี้ เคล็ดลับความหอมหวานของแม่ชมก็คือ น้ำตาลมะพร้าวกับใบเตยนั่นเองค่ะ นำทั้งสองอย่างมาบีบขยำให้เข้ากันค่ะ ให้ใบเตยสีช้ำๆหน่อย จะได้มีกลิ่นหอมเวลาที่เรานำไปใส่ในน้ำมะนาวโห่ของเราค่ะ สูตรนี้ไม่รับนะคะ นำสูตรนี้ไปใช้กันได้เลยค่ะ บ้านไหนที่ไม่มีน้ำตาลมะพร้าว ใช้น้ำตาลปี๊บแทนได้ค่ะ เสร็จแล้วแม่ชมก็จะนำสูตรความหอมหวานมาเทลงใส่หม้อเลยค่ะ ตั้งไฟได้เลยค่ะ พอน้ำเริ่มร้อนนำน้ำตาลทรายเทลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายนี้เติมตามใจชอบได้เลยนะคะ ใครชอบหวานน้อย ใครชอบหวานมาก เติมตามใจตัวเองได้เลย ของแม่ชม แม่ชมใช้ หนึ่งกิโล แล้วก็ใส่อีกนิดหน่อยค่ะ รวมๆแล้วน่าจะประมาณ อ่า หนึ่งกิโล สองร้อยกรัมค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆ ใช้ไฟอ่อนหรือว่าไฟกลางค่ะ แม่ชมใส่เกลือป่นด้วยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อน เพิ่มรสชาติให้น้ำมะนาวโห่ของแม่ชมค่ะ ระหว่างที่ต้มถ้ามีฟองให้ช้อนฟองทิ้งด้วยนะคะ คนไปเรื่อยๆอีกสักพักค่ะ ได้ที่แล้วเราก็จะปิดแก๊สค่ะ แล้วก็จะตั้งไว้ให้เขาเย็นก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ของแม่ชม แปรรูปเป็นเครื่องดื่มน้ำผลไม้ กินแล้วสดชื่น คุณประโยชน์เยอะมากค่ะ ไปลองทำทานกันดูนะคะ ลองแล้วจะติดใจทั้งบ้านแน่นอนค่ะ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ของแม่ชมนี้ แม่ชมจะทำแจกเพื่อนบ้านนะคะ เคยทำมาแล้วหนึ่งรอบ แล้วเพื่อนบ้านติดใจ กระแสตอบรับดีมาก วันนี้ก็เลยทำแจกค่ะ อร่อยดีและมีประโยชน์ confirm ค่ะ มาเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ เป็นเมนูทำแยมมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ